ที่เราซื้อมานะคะ เป็นหน่อไม้หน่อสดๆนะคะ ก่อนยกลงเราก็จะใส่ชะอมนะคะ แล้วที่แล้วนะคะ เราก็ยกหม้อลงได้เลยค่ะ ใส่ถ้วยเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินพร้อมๆกันนะคะสวัสดีค่ะ พบกับช่องน้ำชา Channel นะคะ วันนี้น้ำชามาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เพิ่งตื่นเช้ามาหน้าสดมาก ก็บรรยากาศบ้านๆนะคะ ชุ่มชื่นนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปทำอาหารการกินกันนะคะ แบบพี่ๆน้องๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูภาพบรรยากาศนะคะ ว่าบ้านนอกของน้ำชาที่นครสวรรค์เป็นยังไงนะคะ ทำอะไรกินคะพ่อครัว วันนี้ทำอะไรกินคะ อันนี้ก็จะทำแกงเปรอะหน่อไม้ พอดีว่าแม่อยากกินนะคะ เราก็ซื้อหน่อไม้มา <laughs> ทำกันค่ะ ก็เป็นหน่อไม้ที่เราซื้อมานะคะ เป็นหน่อไม้หน่อสดๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะล้างทำความสะอาดกันนะคะ เราก็จะมาแกงหน่อไม้ให้แม่กินกันนะคะ วันนี้นี่หน่อสวยมากเลยอะอันนี้เราก็จะลงมือทำกันโดยพ่อบ้านนะคะ กับหลานปลาไหลนะคะอ่าทักทายกล้องหน่อยเร็ว เจ๊อ้วน ทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เออ ผมชื่อ
ผมชื่อ
เด็กชาย
เด็กชายกิต
หรือเด็กหญิงดี
เด็กชายกิตติคุณภูอ่องครับ
โอเคครับ วันนี้ก็จะมาช่วยคุณลุงทำแกง แกงเปรอะหน่อไม้ โอเค เดี๋ยวนี้เราก็ไปทำลงมือทำกันนะคะนี่ก็เป็นข้าวเบือนะ เดี๋ยวเราจะตำกัน ก็คือเป็นข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำไว้นะคะ แล้วเราก็เอามาโขลก แล้วเราก็จะเอาไปใส่ในหม้อที่เราแกงไว้นะคะ มันก็จะทำให้รสชาตินัวค่ะ อันนี้เราก็จะโขลกพริกกับตะไคร้นะคะ ลงไปในหม้อด้วยนะคะ พริกแห้งนะคะ กับตะไคร้
มันต้องใส่น้ำหายเราไปปั่นแห้งเลย
น้ำใบยะนางที่ปั่นเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็แกงหน่อไม้นะ ใบยะนาง ตั้งไฟแล้วก็ใส่หน่อไม้สดๆไปเลยนะคะ ใบยะนางปั่นข้นๆนะคะ ใส่น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จไปเลยนะคะ เข้มข้นค่ะ แล้วก็จะใส่บวบหอมลงไป บวบหอมกับบวบงูนะคะ ว้าว เข้มข้นมาก วันนี้จะเป็นพ่อครัวทำนะคะ เพราะว่าแกงอีสานน้ำชาทำไม่เป็น เราถนัดกินอย่างเดียวนะคะ วันนี้เราจะรอกินอย่างเดียวนะคะ นี่ตำเสร็จแล้วก็ใส่ข้าวเบือลงไปเลยนะ มันก็จะทำให้น้ำมันข้นๆนะคะ แล้วก็คนๆให้มันแตก มันจะได้ไม่จับก้อนนะคะ แกงเปรอะหน่อไม้นะคะ นี่รสชาติก็จะข้น ข้นนัวนะคะ อ่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก่อนยกลงเราก็จะใส่ชะอมนะคะ แล้วก็ผักอีตู่ หรือเรียกอย่างหนึ่งอีสานก็คืออะไรอะผักข่าเหรอ ผักข่านะคะ ผักขากับผักอีตู่ หรือถ้าเป็นบ้านน้ำชาก็จะเรียกใบแมงลักนะคะ เรียกไม่เหมือนกันเนาะ นี่นะคะ รสชาติจัดจ้านเข้าที่แล้วนะคะ เราก็ยกหม้อลงได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินพร้อมๆกันนะคะ กับ หลานๆแล้วก็แม่แล้วก็ลุงๆป้าๆนะคะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ